เที่ยวตลาดเก่าหัวตะเข้นะคะ ที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างตามไปดูกันเลย
ครั้งแรกในการนั่งเรือกับแมว
ถูกใจทาสแมวอย่างดาวมากเลยค่ะ
เฮ้ยนี่นี่นี่คือขึ้นคอเลยอ่ะเออน่ารักมากเลย
ที่นี่ก็คือประกาศลายธงชาตินะ
อุ้ยมันมีลายธงชาติจริงๆด้วยอ่ะ
ไม่มีชาติไหนทำได้เป็นธงชาติ
จริง
สุดยอดมากอ่ะ ที่มาของหัวตะเข้มันมาจากอะไรเนาะ
ในอดีตขุดคลองประเวศมา ก็ไปเจอศีรษะจระเข้
อันนี้เก่งสุดละเนี่ยแค่นี้ฮะ
โอ้โห
กี่ปีแล้วเนี่ย
ติด
กราฟฟิตี้กราฟฟิตี้อันนี้รูปมาน้ำ
ดูเป็นไงเป็นพัน
วันนี้ดาวจะพาทุกคนมาเที่ยวตลาดเก่าหัวตะเข้นะที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างตามไปดูกันเลย
นี่ครับเป็นชุมชนเก่านะหัวตะเข้ลาดกระบังนะครับ
ตะเข้นี่ตรงนี้ก็มีศูนย์การเรียนรู้ชุมชนด้วยนะคะ ทุกคนนี่บ้านต้นมะขามค่ะ
บ้านต้นมะขาม
เดี๋ยวพามาดูข้างในกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง
อุ้ย
อุ้ยอันนี้คืออะไรอะคะ
เครื่องเครื่องใช้เครื่องมือในการวิทน้ำเข้านารหัสวิทน้ำนะครับ
แสดงว่าเครื่องจริงมันใหญ่มากเลยใช่ไหม
จะมีหลายขนาดครับเขาจะเรียกเป็นวาวาหนึ่งก็สองเมตรครับภาษารหัสเนี่ยเขาเรียกเป็นศอกศอกหนึ่งห้าสิบเซน
อ่าอันนี้เห็นมีเรืออันนี้เขาเรียกเรืออะไรอะพี่
อันนี้เรือสองตอนครับ
เรือสองตอน
ในสมัยอดีตตรงนี้จะใช้สำหรับเป็นพาหนะในการขนของ
อืม
นะขนส่งพวกคนทำงานนักเรียนนักศึกษาครับมันก็จะเป็นเหมือนเมืองท่าเมืองหนึ่งของตะวันออกนะครับบริเวณหน้าตลาดก็จะเป็นตลาดน้ำจะมีค้าขายเหมือนอัมพวาเหมือนเดิมนะครับเป็นอย่างนี้เลยนี่ก็คือประกาศลายธงชาตินะ
อ่า
แฟนซี
ประกาศแฟนซีเหรอ
อุ้ยมันมีลายธงชาติจริง ๆ ด้วยอ่ะเพราะยากไหมคะนี่
ขึ้นชื่อว่าเป็นปลาแฟนซีสีมันในคอกมันจะไม่นิ่ง
ลายอันไหนที่ว้าวที่สุดคะพี่ปลากัด
ประเทศไทยเราก็น่าจะเป็นธงชาติ
อ๋อ นี่
เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติ ไม่มีชาติไหนทำได้เป็นธงชาติ
สุดยอดมากอ่ะ พี่คิดได้ยังไงเนี่ยเอาสักตัวไหมล่ะฉันเอาไปนี่
ไม่เคยไม่เคยเห็น
ลีโอ กับโซดากัดตาย
เออเรียวเรียวกับโซดากัดก็เป็นอีกหนึ่ง signature ของที่นี่เนาะอ่า
ที่มาของหัวตะเข้มันมาจากอะไรเนาะ
ในอดีตนะครับตั้งแต่สมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าท่านขุดคลองประเวศมา ปรากฏว่าพอมันมาถึงบริเวณเนี้ยก็ไปเจอศีรษะจระเข้
อ๋อใช่ไหม
ที่มันอยู่มันก็เลยกลายเป็นว่าคนในสมัยก่อนก็เล่ากันไปเรื่อยๆ มันเป็นเรื่องเล่าเนาะอย่างพี่ก็ได้ยินรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่เล่ามาให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่ตรงนี้ก็เป็นร้านกรอบรูปนะครับ
มีกรอบรูปหลายแบบเลยเนาะ
มีอะไรแบบเจ๋งๆไหมพี่ไฮไลท์แบบ
กรอบที่เจ๋งๆ
อ่าที่แบบทำยากๆหรือว่าอะไรมีไหม
เจ๋งหมดแหละ
เจ๋งทุกอย่างเลย
อันนี้อันนี้พี่ทำมากี่ปีแล้วพี่ยี่สิบกว่าปีแล้วนี่ครับ
อันนี้เก่งสุดละ
อ๋อ
อ่า
เนี่ยแค่นี้ฮะ
โอ้โห
อุ้ยรูปจริงเหรอคะ
จริง
นี่ไหนหนูขอดูหน่อยกี่ปีแล้วเนี่ย
ข้างหลังนี่จะมีโลโก้เห็นปะ
อ๋อ
สมัยก่อนจะ
โลโก้แบบสมัยก่อนเลย
ถ่ายรูป
ร้านกรอบรูปเก่าๆเลยเนี่ยแล้วแล้วก็เขามีกรอบรูปแบบหลายแบบนะไม่ใช่แค่กรอบอย่างเดียวใช่ไหมพี่อ๋อนี่ก็คือแบบเวลาเป็นลูกค้านั่งมามามานั่งรองานอยู่ที่นี่อ๋อเฮ้ยวิวดีนะนี่นะครับเป็นเป็นเหมือนคาเฟ่เนาะน่ารักมากเลยอ่ะเฮ้ยวิวสวย
ริมน้ำ ริมน้ำแบบนี้เลยนะคะ ศิลปะจริงๆเลยเนาะ
ก็คือที่นี่ก็จะเกี่ยวข้องกับงานศิลป์เนอะ
คือหัวตะเข้ขายความความเงียบ
อ่า
คนที่ชอบเงียบๆคนที่ชอบนั่งทำงานคนที่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
รูปสมัยเก่าแล้วคะนี่
นี่เป็นงานพิเศษนักศึกษาเทคโนโลยีกระบังอาจารย์ให้ หลวงพ่อว่าหัวตะเข้
อ๋อ
ก็มาทำทีซี
เออสวยดีนะ ตรงนี้ชอบวิวตรงนี้มากเลยอะ
นั่ง
อ่ะดาวลองนั่งดู
เออกินกาแฟแล้วชมวิวเนี่ยดีมากเลยดีมากเลย
สำหรับคนที่นัดมาคุยงานมา
อ๋อ
เดินเล่นอะไรเงี้ย
กินน้ำท่อมได้ไหม
เฮ้ยงั้นเฮียเต็มที่เลย อันนี้ข้างล่างเดี๋ยวพาไปข้างบน
อ๋อมีข้างบนอีกเหรอเออเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวไปดูข้างบนนะ
อ๋อ
เออ นี่
นี่นี่มุมถ่ายรูปที่เขามาถ่ายไงถ่ายรูปตรงนี้สวยนะเนี่ย
นี่ชิคชิคที่หัวตะเข้
ใช่ ชอบถ่ายรูปบอกเลยว่าถูกใจแน่นอนค่ะ มุมนี้ถ่ายรูปสวยนะคะ นี่เป็นดอกไม้สีสันสดใสเลยนี่ มานั่งถ่ายรูปที่นี่นะคะ เกิดแน่นอน
ครับมุม street art นี่สีแดงๆนี่ก็เป็น street art
กราฟฟิตี้กราฟฟิตี้ อันนี้รูปม้าน้
ดูเป็นไงเป็นพัน
ำหยอกหยอกหยอกเออมุกมุกมุมถ่ายรูปเยอะมากตรงนี้ก็คือกราฟฟิตี้นะคะนี่ ยาวมากเลย
ยาวเป็นร้อยเมตรเลย
ใช่เนี่ยถ่ายรูปเพลินเลยค่ะทุกคนเป็นสีสันเท่ๆให้เราได้ถ่ายรูป
อันนี้รูปอะไร
รูปจระเข้
ใช่เหรอ
จระเข้ค่ะ ไม่ใช่ม้าน้ำนะจระเข้รูปนี้จระเข้ค่ะ
ไม่ใช่ม้าน้ำนะ ลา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 
อากาศดีเนาะ
โอ้ย
อากาศดีเลยนี่จะไม่ตาย ที่ผลิตเครื่องวิทน้ำสมัยโบราณนะคะ นี่เลย
นี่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 เขาเรียกรหัสนะครับเขาเรียกรหัส
ไม่ใช่น้องรหัส
คนละคนละรหัสเห็นไหมเขาจะตกแต่งเนาะแบบเป็นกำแพงมาถ่ายรูปได้นะ
ใช่มาถ่ายรูปได้นะคะ ที่โรงรหัสค่ะนี่
ที่ถามว่าที่นี่วันนี้ทำหน้าที่อะไรก็เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่เน้นงานศิลปะ
อะไรวาดยากสุด
มันจริงๆ
ยากทุกอย่าง
ผมว่าน่าน่าจะอันนี้
ทำไมต้องมีแมวทาสแมว
อ๋อผมเลี้ยงแมว
เหมือนกัน
แล้วคืองูงูมันมากินแมวผมไง
เอ้าเหรอ
จริงเหรอ
ใช่
งูอะไรงูเหลือมเหรอ
ใช่ครับ เลยแบบ
แล้วพี่ก็
สะเทือนใจแล้วก็ประทับใจในเวลาเดียวกัน
ทำไมถึงประทับใจ
มันแบบพอนึกแล้วมันสะเทือนอารมณ์ไง
อ๋อ
ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจ ก็เลยมาทำงาน แต่ตอนเขียนก็เขียนเกือบไม่เสร็จอ่ะ เพราะพอมันภาพจำมันยังนึก
อืม
มันทรมานอ่ะ
เห็นกับตาเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยสะเทือนใจดาวทาสแมว ที่นี่มีเวิร์กช็อปอะไรบ้างครับ
เอ่อถ้าเป็นศิลปะที่เราทำอยู่คือลายรดน้ำปิดทอง
ก็
อ่ามีลายนี้แล้วหนึ่ง
แล้วก็บาติก
บาติกอ่าบาติกกระดาษสา
พวกนี้ก็
แล้วก็อันนี้เออหรือบาติกกระดาษสา
จิตรกรรมน่าเรียนมากเลยอ่ะ
นี่ครับ
อันนี้คือต่อมา
เกาะหมากนะครับเป็นเกาะหมากที่ผมกับดาวไปเที่ยวครั้งแรกเพจที่แรงเกิดมาเพราะเกาะหมากนะครับเนี่ยผมไปครั้งแรกนะ
ภาพวาดเกาะหมาก
ใช่ผมผมเลยรู้สึกชอบมากเลย บี แอนด์ เอ็น Art Gallery นะครับนี่เจ้าของคนวาดเขานะครับผมซื้อเลยสองอันนี้จุดเริ่มต้นของเราดาว
ที่นี่หัวตะเข้มีอะไรเยอะแยะเลยนะคะที่เราไม่เคยรู้มาก่อนค่ะทุกคนก็คือเราจะเห็นแค่แบบมาถ่ายรูปอะไรชิคๆแต่ว่ามันมีอะไร
มันมา story มี story เยอะ
ใช่มันมีเรื่องเล่าอะไรที่แบบน่าสนใจเยอะมากเลยค่ะทุกคนลองมาเที่ยวแล้วก็มาเรียนรู้ศิลปะเขามีเปิดเวิร์กช็อปสำหรับคนที่อยากเรียนศิลปะด้วยนะคะใครที่แบบชอบสายศิลป์บอกเลยแนะนำเลยที่นี่ตอนนี้เราจะมาดูแมวลงเรือนะคะที่สี่แยกหัวตะเข้ค่ะ
ร้านพี่เปานะ
นี่ดาวเป็นทาสแมวเลยค่ะบอกเลยค่ะมาดูว่าแมวลงเรือไปกับเราจะเป็นยังไงทุกคน
ตำแยแมวใช่ไหมพี่
ตำแยแมว
ลีโอน่าจะชอบ
แมวต้องต้องนี่เลยเดี๋ยวพี่กำลังจะไปพาน้องมา
รอด้วย
เอาไปลอง
พี่โทนนี่ครับอันนี้ชื่อพี่โทนนะ
พี่โทนเราจะไปกับพี่โทนนะพี่โทนดูแลเราด้วยนะพี่โทนเนี่ยไม่กัดเลยไม่ขู่เลยนิสัยดีมาก
สักพักกัดได้
น้องมะขามน้องมะขามสุดหล่อเฮ้ยลายสวยมากน้องมะขามจะไปกับเรานะคะน้องมะขามน่ารักมากเลย
นี่พี่โทนมาแล้วเฮ้ยไปเองเลยอ่ะ
แต่ว่าหลบ
อ๋อ นี่ครับดาวลงเรือไปแล้ว เป็นไงดาวนี่ครั้งแรกในการนั่งเรือกับแมว
ชอบมากเลยถูกใจทาสแมวอย่างดาวมากเลยค่ะ
เฮ้ยนี่นี่นี่คือขึ้นคอเลยอ่ะครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับที่หัวตะเข้นะเนี่ยมา นั่งเรือกับแมวอย่างนี้นะ เออน่ารักมากเลย ดูพี่โทน แอบคอยที่ท่าน้ำทุกวันเลย
เป็นบ้านแล้วเขาจะ
อ๋อ เออเขารู้บ้านเนาะ
เขาจำได้ นี่นะคะหัวตะเข้นั่งเรือกับแมวชมวิวแบบบรรยากาศดีมากค่ะทุกคนนี่ชุมชนริมน้ำแบบนี้เลยค่ะดูมะขามชิลมาก
ลองมาเที่ยวได้นะ
ลองมาเที่ยวได้นะคะทุกคนที่หัวตะเข้ค่ะมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะที่นี่ค่ะ
แหล่งรวมอะไรนะงานศิลป์นะดูมะขามก็เท่
โอ้ยชิลมากเลยมะขามดูวิวค่ะทุกคนดูมะขามดูวิว โอ้ยไปนั่งเรือเมื่อกี้ชอบมากค่ะทุกคนน้องน่ารักทุกตัวเล พี่มะขามดูวิวดูชิลมากเลย แล้วก็พี่ส้มแป้นคือว่ายน้ำโชว์เลยค่ะ ว่ายน้ำเก่งมาก ใครมาที่นี่อยากลองมานั่งเรือกับน้องแมวนะคะ มาได้ค่ะที่ร้านสี่แยกหัวตะเก้ตะเก้
สี่แยกหัวตะเข้
สี่แยกหัวตะเข้นะคะ บอกเลยว่ามาแล้วประทับใจมากถูกใจทาสแมวอย่างดาวมากเลยค่ะ ทุกคนให้สิบสิบไปเลย หัวตะเข้หนึ่งวันก็เที่ยวได้นะคะ ทุกคนมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทั้งถ่ายรูปทั้งกินทั้งเที่ยวโอ้โห ครบเลยค่ะ ทุกคน
ชอบอะไรที่นี่
ชอบอะไรที่สุดน่ะเหรอ ชอบแมวนั่งเรือ ครั้งแรกก็คือประทับใจเลยค่ะ ไม่เคยเห็นแมวนั่งเรือแบบนี้มาก่อนเลยที่หัวตะเข้นะคะ ทุกคน
ยิ่งทาสแมวมาเจอแมว ไม่ใช่กลับไปเอาแมวที่บ้านไปนั่งเรือ
มีโอกาสเดี๋ยวพาลีโอกับโซดาไปนั่งเรือ ก็เป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวในกรุงเทพนะคะ ที่แบบบรรยากาศดีมากแนะนำเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะ ฝากกดติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย